เพราะเราคู่กันเล่มหนึ่ง เขียนโดย JittiRain อินทโรดักฉัน เป็นวัยรุ่นอย่าถามหารักแท้ เป็นแฟนตัวแม่อย่าถามหารักร้าว ไทน์เป็นคนชิคชิครับน้องก็เพิ่งผ่านไป แล้วเมื่อไหร่คนมีใจจะผ่านมา หนึ่งดอก เอา้า มองเฮียอะไรอยู่ กระทืบไลค์สิครับ กริ๊ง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  กูอวยมึงจนนิ้วจะหักแล้วเนี่ยไอ้ไฟ ขอโทษที่ฮอต ฮ่าฮ่า เกรซพี่ไทน์ขอหอมแก้มหน่อยค่ะ เสียงนรกกวนประสาทนี่เป็นของเพื่อนก๊วนมหาลัยของผมเองครับ สนิทกันอยู่แค่สี่คน มันบอกให้ผมเรียกมันว่าเจมจิ โป๊ป และมาริโอ รวมตัวกันในชื่อแก๊งพระเอก แต่ความจริงก็ไม่ได้มีอะไรหล่อเลยสักอย่าง ขนาดตาตุ่มยังด้าน จะเอาอะไรไปสู้คนอื่นเขา ไอ้ที่พูดประโยคเมื่อครู่ชื่อเผือก นามแฝงคือเจมจิ หน้าตาไม่เหมือนเจมเลยสักนิด ยกเว้นความกว้างของหน้าที่บานเป็นบาทพระ ข้างๆตัดผมทรงเดียวกับอินพิต้า หนุ่มคิ้วบอยชื่อไอโอม นามแฝงคือโป๊ป มันบอกหล่อแบบสุภาพบุรุษ เป็นคุณพิสุทธิ์ในสามีตีตรา คนต่อมาเป็นไอ้เจ๊กฟ่งตาตี แม่มันเคยขายทองอยู่เยาวราช แต่ตอนนี้ย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ข้างมอแล้ว แม่มตอแหลบอกโดนมาเฟียไล่ที่ ชอบมโนว่าตัวเองเหมือนมาริโอ เพราะหัวนมสีชมพู ของเขาลูกครึ่งไทยจีนเยอรมัน แต่มันน่ะเสี้ยวไทยจีนลอดช่องสิงคโปร์ ส่วนผมยังไม่แน่ใจเลยครับ ว่าจะเป็นณเดชน์หรือหมากปริญดี ก็ต้องดูก่อนว่าเรตติ้งเรื่องไหนพุ่งก็เป็นคนนั้นแหละ ถุย ทาย แต่แล้วเสียงหัวเราะก็จางหายไป เพราะมีใครคนหนึ่งแทรกเข้ามา คุณเคยสงสัยไหม ทำไมอะไรหลายๆอย่างต้องอยู่กันเป็นคู่ พอเป็นขี้ปุ๊บจะรู้สึกโดดเดี่ยวขึ้นมาทันที ผมคนหนึ่งละที่เคยเสพติดอะไรเป็นคู่หมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพื่อน หรือเรื่องแฟน บอกได้เลยว่าชีวิตที่ผ่านมาไม่เคยเหงา อาจเป็นเพราะเรียนในโรงเรียนชายล้วนหนึ่งในสี่ของจตุรมิตรด้วยละมั้ง ชีวิตเลยซาบซ่าน มีคนเข้ามาคุย เข้ามาวอแวหัวใจอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งขึ้นปีหนึ่งในมหาลัย ชีวิตวัยมัธยมก็ค่อยๆเปลี่ยนไป จนผมอดตั้งคำถามไม่ได้ว่า กูมาถึงจุดนี้ได้ยังไง ผมเคยมีแฟนมาแล้วหลายคนตั้งแต่เรียนมัธยม เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปของฉันเลยก็ว่าได้ ลองถามกระเทยน้อยหอยสังในโรงเรียนดูสิ ใครไม่รู้จักพี่ไทน์ ทีปกรม หกทับเก้าบ้าง ขี้คร้านจะเจอแต่คนส่ายหัว บอกไม่รู้จักก็บ้าแล้ว พี่เขาออกจะน่ารักใสๆหัวใจสี่ดวง ส่วนเรื่องแฟนมีมาแล้วทุกรูปแบบครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่โรงเรียนอื่นหมด อ่ะ ก็กูเรียนชายล้วน มีตั้งแต่ แฟนเด็กเรียน กิ้ง วันนี้ว่างไหม ถามออกไปด้วยเสียงโคตรหล่อ ตอนนี้อ่ะ ให้ใจเยอะที่สุด เพราะเป็นรักครั้งแรก สวย เรียนเก่ง ที่สำคัญคนชอบเยอะ พอได้มาเป็นแฟน เลยรู้สึกว่ากูชนะคนทั้งจตุรมิตรเลยว่ะ โคตรวิน ทำไมเหรอ เธอถามกลับมาด้วยเสียงหวาน จะชวนไปเดินสยามหน่อย อ๋อ เรามีเรียนคณิตที่เดอะเบรนน่ะ งั้นพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เรียนเคมีที่อาจารย์อุจ้ะ วันเสาร์ละวันเสาร์ ขอโทษนะ เราติดเรียนไบโอบีม แล้วก็ต้องไปเรียนฟิสิกส์ต่อที่ยูเรกา ไหนจะภาษาอังกฤษของอาจารย์สมศรีอีก ส่วนวันอาทิตย์ก็ยิงยาวเรียนภาษาไทยกับสังคมที่ดาวองน่ะ แล้วว่างวันไหน เราขอ admission ติดก่อนได้ไหม ถ้ามีที่เรียนแล้วเราค่อยออกไปเที่ยวด้วยกันนะ นี่กิ้งคบกับเราชาตินี้ แต่จะไปเที่ยวกับเราชาติหน้าเหรอ ผมอยากมีแฟนเป็นผู้หญิงครับ ไม่ได้อยากมีแฟนเป็นไอน์สไตน์ผสมฮิตเลอร์ผนวกกำลังกับสุนทรภู่ สุดท้ายเราก็เลิกกัน เพราะผมพลั้งปากไล่เธอไปคบกับติวเตอร์กวดวิชา ถามว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างเหรอครับ ได้กับอาจารย์สอนภาษาอังกฤษไปแล้ว แฟนน่ารักมุ้งมิ้งแถมบ้ากล้อง ไทย ขอถ่ายรูปเซลฟี่หน่อย คนนี้ชื่อแป้งหวานครับ เธอเป็นคนแบ๊วๆใสๆ และก็มักจะมีกล้องถ่ายรูปฟุ้งฟิ้งติดตัวอยู่ตลอดเวลา ติดยิ่งกว่าเหาอีกครับ ไม่อยากจะพูด
Sample complete. Ready to continue?